สวัสดีครับผมขุนพลนะครับ วันนี้เราจะมาทำริบบิ้นง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะอันนี้ โอเคผมเริ่มต้นที่ สี่เหลี่ยมนะครับ คลิกที่เครื่องมือสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ก็มาคลิกค้างที่ artboard นะ แล้วก็ลากไปเลยครับ ให้เป็นลักษณะแท่งๆแนวนอนแบบนี้ นะครับประมาณนี้นะ โอเค ไปที่ Swatch Panel นะ Stroke นะครับเรา none ไปเลยนะ ปึ๊บกด X 1ทีนะครับ ให้ fill มาอยู่ด้านหน้า แล้วไปเลือกสี โอเค แบบนี้นะ ทีนี้ให้เรากดตัว P 1ทีครับ กดตัว P บนคีย์บอร์ดนะครับ เอาเมาส์มาวางไว้บริเวณนี้ เห็นไหมมันจะมีเส้นขึ้นมาว่านี่คือตรงกลาง เพราะเราตั้งใจจะให้มันเป็นจุดที่อยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าคุณไม่มีเส้นขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่าคุณยังไม่ได้เปิด Smart Guide นะครับ ให้กด Ctrl U หรือไปที่ เมนู View Smart Guide นะ โอเค นะครับ เนี่ยพอมีเส้นขึ้นมาแบบนี้คุณคลิกเลยนะครับ ด้านนี้ด้วย เห็นไหม นะครับ แล้วกด A 1ทีครับA เป็น shortcut ของลูกศรขาว นะ ให้คุณ เลือกทั้ง2จุดนี้พร้อมกัน ก็ลากคลุมเลยครับ แบบนี้ นะกด S 1ทีนะครับ นะ S เป็น shortcut ของตัวนี้ นะ Scale tool นะครับ นะคุณก็คลิกบริเวณไหนก็ได้ครับ ให้คลิกค้างแล้วลากเข้าด้านในนะ แบบนี้ เห็นไหม จากนั้นให้กดตัว V นะครับ นะเป็นการยกเลิกคำสั่ง scale นะ ไม่งั้นคำสั่งมันค้างอยู่ เวลาคุณไปคลิกนู่นนี่ เดี๋ยวมันจะไปมีผลกับชิ้นอื่น แล้วเดี๋ยวมันจะทำให้มันเพี้ยนนะครับ เพราะฉะนั้นใช้เสร็จแล้วกดตัว V ไปเลยนะครับ มันก็จะ select ให้แบบนี้นะ ไปที่เมนู Effect นะครับนะ Warp นะครับ Arc ตัวนี้มันจะมีให้เราเล่นหลายแบบนะ แต่ผมจะใช้แบบนี้นะครับ Flag นะครับ Flag ปุ๊บ มันจะเป็น โค้งๆมาแบบนี้เห็นไหมเราสามารถปรับได้ คุณก็เล่นเอาแล้วกันนะ ว่าจะให้ปรับเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าคุณคลิกตรงนี้มันจะ preview ให้แบบ real time นะ คุณก็ลองดูผลที่มันได้แล้วกัน นะครับ กดโอเคไปเลยนะครับ คือตอนนี้คุณเห็นไหมว่าเอฟเฟกต์มันยังติดอยู่ถูกไหมครับ เวลา เรา select ไปเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็นกรอบตรงๆ ก็คือเป็น shape เดิมของมัน กับเป็น shape ใหม่ที่เราบิดไปเมื่อกี้ จริงๆ เวลาเรา select เนี่ย ไอ้ขอบพวกนี้มันควรจะเลือกไปตาม shape ของวัตถุ ถูกไหม เพราะฉะนั้น ถ้าคุณต้องการจะทำแล้วเอาไป ใช้งานง่ายๆนะครับ หรือว่าเอาไปส่งขาย ในเว็บขายภาพเวกเตอร์ออนไลน์พวกนี้นะ ก็คุณต้องแปลงก่อนนะครับ ไปที่เมนู Object Expand Appearance มันต้องเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เส้นสีน้ำเงินบางๆที่มัน ล้อมรอบวัตถุอยู่ มันควรจะเป็นไปตามเชฟของมัน นะแบบนี้ โอเค แบบแรกเสร็จไปแล้วแบบที่2นะครับ ผมไป เริ่มที่ตัวนี้นะครับ Arc tool Arc tool จะอยู่ในตัวนี้ครับ Line segment tool อีกทีหนึ่ง นะครับคลิกค้างมันจะเห็นเครื่องมือที่ซ่อนอยู่ นะครับ ก็เอาเมาส์ไปแปะไว้ปุ๊บ เวลาลากนะครับ กดชิป มันจะลากเป็นเส้นโค้งที่สมมาตรแบบนี้ กดชิปแล้วลาก นี่นะ มันจะเป็นเศษ1/4ของวงกลมอะครับ แบบนี้ โอเค ผมก็ลากไปแล้วก็โอเค ผมใส่สโตรกสีดำไปก่อน จะได้เห็นเป็นไกด์เนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับ Copy มาอีกเส้นหนึ่งนะครับ กด Alternate ค้าง คลิกค้างบนวัตถุแล้วดึงออกมาแบบนี้ เลื่อนไปไว้ด้านบนนะครับ ผมจัดตำแหน่งให้เป็นแบบนี้ เลือกทั้ง2เส้นนะครับ กด Ctrl J เส้นมันจะเชื่อมกันเห็นไหม เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็ต้องกด Ctrl J เหมือนกันนะครับ ทีนี้กด Shift X นะครับ เพื่อสลับ stroke ให้เป็น fill นะครับ แล้วจะตัด2ส่วนนี้มันไขว้กันอยู่ใช่ไหมครับ จะตัดให้มัน แยกออกจากกันนะครับ ไปที่ Pathfinder แล้วก็นี่ครับ Divide พอคลิกปุ๊บนะครับ ให้คลิกขวา เลือก Ungroup นะครับ คลิกพื้นที่ว่างก่อน แล้วค่อยไปคลิกแต่ละชิ้นเห็นไหม มันจะแยกกันแล้ว นะครับใส่สีที่ Fill นะครับ คลิกให้ Fill มัน Active แล้วก็ไปเลือกสีส้ม อันนี้ผมเลือกเป็นสีส้มเหมือนกัน แต่ว่าให้มันเข้มขึ้น นะครับอันนี้ผมจะลากมันให้มาแปะไว้ แบบนี้ นะถ้ามันไม่ตรงกันนะครับ ตรงนี้นะ คุณก็หมุนนิดนึงนะครับ แบบนี้มันจะดู ผมว่ามันจะดูโอเคกว่าที่จะเอาไว้ที่ปลาย จริงๆคุณทำแบบนี้ก็ได้นะ คือลักษณะการงอมันจะดูแบบแปลกๆไปหน่อย นะครับ แต่คุณจะเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ผิด รู้สึกว่ามันดูโอเคกว่าเมื่อกี้ไหมครับ ผมว่ามันดูโอเคกว่านะ มันเห็นรอย ส่วนที่มันพับเนี่ยชัดเจนนะครับ อันนี้ถ้าเป็นด้านนอกนะครับ ก็ควรจะใช้สีที่มันสว่างกว่าเนาะ อันนี้ถ้าเป็นด้านในก็ให้มันเข้มกว่า ประมาณนี้ เลือกทั้ง2ชิ้นคลิกขวากรุ๊ป ชิ้นที่2ได้แล้ว นะครับมาแบบที่3นะครับผมเราใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับสี่เหลี่ยม นะครับลากให้เป็นแท่งแบบนี้ อันนี้ผมไปใช้สีชมพูดีกว่าโอเคพอสร้างเสร็จแล้วนะคุณ Copy มาชิ้นหนึ่งครับแบบนี้ นะครับปรับให้มันแคบๆเลยครับ ใช้ bounding box เนี่ยนะหดมันเข้ามาแบบนี้ นะครับผมกด A 1ทีครับ ลากคลุมเฉพาะฝั่งนี้นะมันจะลากคลุม2จุดนี้นะครับด้านซ้ายนะด้านขวาไม่ต้องเลือกนะครับ แบบนี้ แล้วคุณก็ดึงลงข้างล่างนะครับ ดึงลงข้างล่างแบบนี้ นะครับเปลี่ยนสีให้มันเข้มขึ้น นะครับทีนี้ให้ใช้สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับจะวาดใหม่ก็ได้หรือจะ Copy จากตัวเดิมก็ได้ นะครับถ้าคุณ Copy จากตัวเดิมนะคุณก็ Copy มานะครับลากลงมาไว้ให้มันแปะ ส่วนนี้ครับ มันจะเป็น วกเข้าไปแล้วมีอีกท่อนหนึ่งวกกลับมาอีกทีหนึ่ง นะนึกออกใช่ไหมครับ นะครับก็เหมือนเดิมกดตัว P 1ที นะครับ คลิกตรงกลางกดตัว A คลิกแล้วก็ดึงเข้าไป เห็นไหม อันนี้ผมเอากรุ๊ปไว้เลยนะคลิกขวากรุ๊ปปุ๊บ นะครับแล้วคุณก็ลากขึ้นไปไว้ด้านบน เนี่ยแบบนี้ แล้วก็ส่งไปไว้ข้างหลัง control บอใบไม้ เห็นไหมจะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าคุณไม่อยากให้สีชิ้นนี้กับชิ้นนี้มันเหมือนกัน คุณก็เปลี่ยนทีหลังได้ครับง่ายๆนะ เอาให้มันอยู่ในระหว่างสีเงากับสีปกติแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ ทีนี้คุณจะต้องกลับให้มันมาไว้อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ นะ เราก็ง่ายๆเลยครับคุณ Copy มา ไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับกด Alternate ค้างคลิกค้างที่วัตถุแล้วดึงออกมาแบบนี้ นะครับคลิกขวา Transform Reflect นะครับ Reflect หน้าต่าง Reflect เนี่ยเลือกตัวนี้นะ Vertical มันจะมี Horizontal กับ Vertical นะครับ Horizontal เป็นแนวนอน มันจะเป็นลักษณะนี้ Vertical เป็นแนวตั้งนะครับอย่าลืมกดตรงนี้ด้วยเวลาเปลี่ยนจะได้เห็น นะครับ โอเคกดโอเคไป ละ แล้วคุณก็ดึงเข้ามาแปะไว้ตรงนี้ เลือกทั้งหมดแล้วก็คลิกขวากรุ๊ปเอาไว้ นะครับนะลองเอา ไปประยุกต์ใช้กับงานของคุณดูนะครับ วัตถุ เล็กๆน้อยๆนะครับเอาไว้ตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ